สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ลูกพีชอาชิรยาหนองใหญ่ค่ะ
น้องส้มโอพันธพัฒน์สว่างวันค่ะ
ค่ะ วันนี้เราก็มาดูหนังขุมทรัพย์บันลือโลกนะคะ นี่ให้ดูบัตรก่อน นี่ เป็นไง ความรู้สึกคือตอนนี้ยังไม่ได้ดูก็คือลุ้น อยากรู้ว่าในหนังเนี่ยอืมเป็นยังไง
ตอนเนี้ย เราเรามารอตั้งแต่กี่โมง
เรามาลองตั้งแต่ห้าโมง ตอนนี้กี่โมงหกโมง
หกโมงยี่สิบ
ยี่สิบ ตอนนี้คือไม่ตื่นเต้นก็คือจะไม่ไม่มาร้องแต่ห้าโมง อยากรู้มากอยากรู้ว่าน้องสาวเราเนี่ยจะเล่นเป็นยังไง เออแบบเขาแบบเต็มตัวเป็นดาราสาวเต็มตัวและเล่นในโรงและอะไรอย่างเงี้ยก็ลุ้นค่ะ ว่าหนังจะออกมาเป็นยังไง ก็บอกเป็นไง
ตื่นเต้น ตูดไม่ติดกับเก้าอี้เลย
นั่นแหละค่ะก็เดี๋ยวรอมาคุยกันอีกรอบนึงตอนดูหนังเสร็จดีกว่า ว่าหนังจะเป็นยังไง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ห้างเซ็นจูรี่สาขาอ่อนนุชค่ะ
ใช่แล้วค่ะวันนี้นะคะ แล้วก็มาทำอะไร
ทำอะไร ทำอะไร
มาดูหนังค่ะ
แขกรับเชิญแขกรับเชิญ
เนี่ยค่ะมีแขกรับเชิญนะคะสวัสดีค่ะ
นี่เรามีแขกรับเชิญด้วยนะคะ
สวัสดีครับ พอดีเด็กๆชวนมาดูหนังนะครับ ลุงแก่ๆเนี่ยมาดูการแสดงของเด็กว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยว ดีไม่ดียังไง เดี๋ยว
ติได้นะคะ
ลุงมีติแน่ครับ
สวัสดีครับผมก็คุยครับวันนี้เป็นโปรเจกต์แรกของค่ายหนุมานฟิล์ม วันนี้เราเปิดตัวทั้งสองเรื่องเลยครับเปิดตัวขุมทรัพย์บันลือโลกกับโอตปะ ก็วันนี้ก็ดีใจมากๆเลยที่มีพี่ๆนักแสดง แล้วก็มีพี่แจ็คกี้นักร้องนักร้องนักนักดนตรีมาร่วมชมภาพยนตร์ของเราโปรเจกต์นี้เราเราทำขึ้นเพื่อ เยาวชนส่งเสริมให้เยาวชน รักในการแสดง
ใช่
แล้วก็เพิ่มความเป็นมาตรฐานในธุรกิจภาพยนตร์ด้วยครับฝึกเด็กๆ
ก็จริงๆก็อย่างที่บอกแล้วอย่างที่คุณเอบอกว่าเราทำเพื่อฝึกเด็กๆแล้วก็ อยากให้เด็กๆได้ได้ดูตัวเอง แล้วก็ที่มันพิเศษกว่านั้นก็คือวันนี้เป็นครั้งแรกแล้วเราเลยอยากจะให้ นักแสดงอาชีพเนี่ยแล้วก็นักร้องอาชีพเขาได้มาดู แล้วก็ได้คอมเมนต์ ว่าเด็กๆเราเนี่ยต้องมีอะไรที่ต้องปรับปรุงแก้ไขหรือว่าต้องมีอะไรที่เพิ่มเติมอะไรเงี้ยจริงๆก็ต้องขอขอบคุณทั้งสองท่านด้วยนะครับแล้วก็ อยากให้สองท่านพูดอะไรสักหน่อยหนึ่ง
นะครับพูดสักหน่อยพูดสักหน่อยครับ
รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะที่ได้รับเชิญมาดูภาพยนตร์นะครับรอบสื่อนะครับขุมทรัพย์บันลือโลกนะครับก็จะมาดูการแสดงของเด็กว่า โอเคไหมเยี่ยมไหมถ้าเยี่ยมเราก็สนับสนุนต่อนะครับผมถ้า ยังขาดนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรครับเรียนเรียนกันไปนะครับผมนะฮะแนะนำกันไปติชมกันไปนะครับผม แล้วก็สองท่านนี้ก็เป็นผู้ก่อสร้างเรื่องนี้นะครับก็ขอให้ มียอด วิวเป็นล้านล้านวิวแล้วกันนะผมครับผมครับขอบคุณครับ พี่แจ็คครับ
ได้ได้ครับผม สวัสดีครับผมแจ็คกี้โอเยนะครับ ก็วันนี้ได้รับเกียรตินะครับ ให้มา ร่วมชมหนังเรื่องนี้นะครับสำหรับพี่หนึ่งแล้วก็พี่เอนะครับซึ่ง ก็เป็นพันธมิตรของเราเองนะครับซึ่งรักกันมานานแล้วนะครับแล้วก็ ผมเองเนี่ยในนามของค่ายโอเยเรคคอร์ดนะครับก็ขอให้ ภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับให้มีคนติดตามเยอะๆนะครับแล้วก็ เป็นการเปิดตัว พูดอย่างนี้เนาะเป็นการเปิดตัวให้กับทาง ผู้ชมแล้วก็แฟนๆ ทุกๆคนในประเทศไทยเนี่ยนะครับได้ได้มีโอกาสได้ชมหนังจากสายเลือดใหม่ของผู้กำกับทั้งพี่เอแล้วก็พี่หนึ่งด้วยนะครับก็ขอให้เฮงเฮงเฮง
ครับ
ปังๆแบบสุดๆไปเลยนะครับเราเป็นเอากำลังใจให้เสมอครับ
แล้วก็ แล้วก็เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวด้วยครับเพราะว่าทุกโลที่เราไปเนี่ย
ครับ
บางบางท่านอาจจะไม่เคยไม่เคยได้เห็นโลโลของเราที่เรา present ขายในภาพยนตร์เรื่องนี้
ครับผม
ต้องบอกว่า
บางที บางทีอาจอาจอาจดูแล้วเสร็จปุ๊บจะไปตามตามภาพยนตร์ของเราก็ได้เพราะมัน
บางจุด
อ๋อครับ
บางจุดมันเป็น บางบางจุดมันมันคือ location ใหม่จริงๆ
อืม
คือบางที่เนี่ยมันเป็นป่ามากเลยนะแล้วเราต้องแบบบุกป่าลุยกันไปคือต้องบอกว่ามันสนุกมาก
ใช่
แต่ ลำบากมากอีกเช่นกัน
บางทีบางทีเด็กชอบในการแสดงเนี่ยบางทีก็ยังไม่รู้จักว่าเอ้ย กองถ่ายต้ององค์ประกอบมีอะไรบ้างมีทีมงานแล้วยังต้องมี location ที่แบบที่โหดดุ ยุงกัด
คือจะบอกว่าเราจำลองสถานการณ์การ กองถ่ายจริงๆ
อืม
จะเรียกจำลองก็ไม่เชิงอ่ะเพราะว่าถ้าถ้าได้ไปอยู่จริงๆเนี่ย
อืม
จะรู้เลยว่ามันคือนี่แหละมันคือกองถ่ายจริงๆใช่เพราะมัน มันไม่จำลองเลยจำลองคือมันต้องแบบซับซ้อนอ่ะแต่นี่คือลุยจริงๆก็ ฝากด้วยครับฝากภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยนะครับขุมทรัพย์บันลือโลก
พวกเธอไม่เคยได้ยินเรื่องมหานครทองคำเหรอ ฉันว่าน่าจะเป็นสมบัติจริงๆอะ
แล้วนี่แกไปเอากล่องเก่าๆนี่มาจากไหนเนี่ย
ทำไมเราต้องสะกดรอยตามพวกนี้ด้วยล่ะคะ ตอนนี้เราออกนอกแผนที่แล้วนะคะ
นั่นดิ
เราก็ได้แผนที่ครบทั้งสามส่วน นี่ เราจะไปหาสมบัติกันต่อไหม
พี่ลองใช้เครื่องสแกนของพี่ดูสิ มันอาจจะบอกอะไรกับเราได้บ้าง
แล้วถ้าไม่ได้ล่ะ
จริงๆ แล้วที่เธอมาก็ถูกทางจริงแหละ ถ้าฉันต้องการสมบัติ ฉันก็แค่ไปเอามันมา